มาถึงวันนี้ต้องขอแจ้งเตือนคุณผู้ชมแล้วล่ะครับ เตรียมตัวเปลี่ยนฤดูกันได้แล้วในช่วงเวลาอีกแค่ประมาณเดือนหนึ่งข้างหน้านี้
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซ็กธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ มาถึงวันนี้ต้องขอแจ้งเตือนคุณผู้ชมแล้วล่ะครับ เตรียมตัวเปลี่ยนฤดูในอีกประมาณ หนึ่ง เดือนข้างหน้า หลังจากที่ไทยตอนบนเข้าสู่ฤดูหนาวมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ก็จะเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ช่วงอีกแค่เดือนหนึ่งที่เหลือ จึงมีความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่คุณผู้ชมต้องเตรียมรับมือชัดเจนที่หนึ่ง ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีน ซึ่งเป็นปัจจัยควบคุมอากาศหลักในช่วงฤดูหนาว จะค่อยๆมาไม่แน่นอน และมีกำลังอ่อนลงเรื่อยๆ ความหนาวเย็นจึงมาได้น้อยลง อุณหภูมิก็จะยกตัวสูงขึ้น โดยเฉพาะตอนกลางวัน ทำให้ช่วงระหว่างวัน อุณหภูมิจะแตกต่างกันมาก ผลก็คือคุณจะป่วยได้ง่าย ถ้าไม่ฟิตนั่นเองชัดเจนที่สอง เกิดแน่กับอากาศแปรปรวนเปลี่ยนฤดูในลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก ในช่วงที่มีคลื่นกระแสลมตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้ามา และในช่วงที่ลมเปลี่ยนทิศจากลมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ถือเป็นสภาพอากาศที่มีอันตรายที่ต้องเตรียมระวัง และชัดเจนที่สาม ภาคใต้ฝนและคลื่นลมจะลดความแรงลง ลมที่พัดปกคลุมจะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออก อากาศจึงสดใส รับการท่องเที่ยวทางทะเลในช่วงฤดูร้อน นี่เป็นสัญญาณความเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาที่เหลืออีกไม่เท่าไหร่ของฤดูหนาวปีนี้ที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก สามร้อยสิงศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว